อนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรี และรมสนารงค์ยืนยันว่า ไชยชนกไม่ปล่อยแก๊งสินบนแลกไม่เอาผิดแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และตั้งปลัดดีอีนั่งประธานสอบสวน พร้อมให้คำแนะนำว่า สาวไส้ควรหาความจริงอย่างเข้าใจขอประชาชน เชื่อต้องมีการขุดคุ้ยหาความจริง โดยเฉพาะเมื่อเวลา 10:35 น.วันที่ 2 กันยายน 2568 ที่ Impact เมืองทองธานีนายอนุทิน ชื่นชมรัฐบาลรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติอดีตสสพัทลุง ซึ่งยื่นคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ป.ป.ช. ให้ไต่สวนนายไชยชนกชิดชอบรัฐมว.ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เพื่อตรวจสอบกรณีที่มีคนเสนอเงินให้เดือนและ 40 ล้านบาท เพื่อป้องกันการโจมตีหรือการใช้เว็บไซต์สแกมเมอร์รวมทั้งสิทธิทั่วไป ซึ่งคนที่ถูกกล่าวหาก็ต้องชี้แจงข้อเท็จจริงอย่างแน่นอน ขณะเดียวกันแต่เรื่องนี้เป็นประเด็นสำคัญ เพราะให้ปีละ 480 ล้านบาท ในฐานะผู้นำรัฐบาลจะเลือกโจทย์หรือการบ้านในการแก้ปัญหาเหล่านี้อย่างไรรองนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าไม่เกิดขึ้นในรัฐบาลของผม และมีการหรือมีการคุยและมีการค้นเห็นอย่างชัดเจน ในช่วงเวลาที่เขาทำงานแม้ว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับนายไชยชนกแต่ไม่มีทางของเขาจะปล่อยไว้หากมีการกระทำทุจริตจริง ไม่มีทางของเขาจะยอมรับได้ อนุทินยืนยันว่าไชยชนกไม่เอาไว้และยังไม่ได้คุยกับเขาแม้ว่าจะมีคนกำลังสนใจแต่ไม่ต้องห่วงเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขาซึ่งหากมีการกระทำที่เป็นการทุจริตจริงจะไม่สามารถปล่อยไว้ได้ การันตีการปฏิบัติตามกฎหมาย เมื่อถามว่าจะชี้แจงความจริงหรือไม่รองนายกกล่าวว่า เขาจะต้องใช้เวลาตรวจสอบอย่างละเอียด ซึ่งเขาตั้งปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เป็นประธานการสอบสวนแม้ว่าจะไม่มีความเครียดจากสถานการณ์นี้แต่เขาจะต้องรู้จักดีกว่าและไม่โกงเลย เนื่องจากทุกคนมีสิทธิ์ใช้สิทธิ์ในปัจจุบัน อนุทินยืนยันว่าไม่มีการทุจริตในรัฐบาลตลอดช่วง 4 เดือนแม้ว่าจะมีปัญหาหลายประการแต่ไม่เกิดขึ้นใดๆถ้าเราไม่สามารถทำให้ประชาชนเชื่อมั่นได้คงไม่มีรัฐมนตรีสายนอกจากการเมืองเข้ามาให้ความร่วมมือ